วันจะคมไป
เดี๋ยว
ผมตุ้มมาได้ลิ้วใส่รถ
โอ้ พี่ นี่ กำลังเอาใส่ครับผมนี่นี่เอา
เปิดเปิดได้น่ะ เปิด
ใส่ ล่อพี่น้องล่อ ปูดโชว์
ตัวนั้นบอกสองโลเลย
ปึ๊บปุ้ยเป็นไงครับผมพี่น้องเป็นไงครับผม เออเอามาใส่มาใส่ อุ้ยเป็นพระเอกแทนพ่อใหญ่งูเหลือมได้เลยครับผมมือนี้ พี่น้องครับผม ติดตามช่วงที่สองครับผม ว่าเป็นการเสียเวลาครับ ฟ้าวครับผม เราจะมาติดตามช่วงที่สองมันจะคือช่วงแรกบ่ครับผม เอามา มันหมานครับผม เฮ้ย ไปเบิ้งเลยครับผม โงไงเลยวะ
ออกไปแล้ว
เอางานเข่าครับผม
เอียงวะเอาอดบดนะเอาบ่
พูดเลยพูดเลยพูดไปพูดแล้วพูด
บ่ท่านเอาจีนบ่นั่นนี่ เอียงวะออกไปแล้วนั่น
<laughs> งานเข่าแล้วครับผม
จะมาเอาตีน
บ่ได้งุ้มเนี่ยเอาตีนมามาหอดตรงนั้นมันออกแล้ว
<laughs> โอ้ ยว่าจะเป็นพระเอกแท่นนั่นพ่อใหญ่งูเหลือมแน่ก็ได้ ปล่อยป่าออกซ้ำครับผม
เอาตีนมาหอดปั๊บ ออกไปแล้วตัวหนึ่ง
<laughs> หมุนไปตะไคร้ไปไปดังคุณละบ่มีไปใส่ดอก เอามาเอามาทั้งเงินพี่ครับผมเห็นออกมาเลยนี่พ่อใหญ่เขาเจียวมาใส่นี่
น่าจะเอามาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่าไปทางไหนอีกแล้วนี่พี่น้อง
ว่างบ่ว่างบ่ ว่างบ่ ว่างเลย
เอาเอา
ว่างแล้ว
รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น
ออกไปแล้วนั่นต่ำจึกออกไปเลย
<laughs> ผมอย่างตัวฟังเรื่องนี้ครับ
ออกมันนอกแหเนาะ
ล่อเล่นกันตัว
ไป
มันบ่มีแค่ตัวเดียวดอก
ไป
มันหาต้องหาดูดูต้องหาดุนดุน
ปะตองปะตอง
ปะตองบ่ตองก็เอา นี่เด็กกองให้กันตัวฟังนั่นนี่กันเลยครับผม ในบุรุษตูพร้อมกันเลย เอาไอ้เนี่ยเนี่ย
เอาหลุด
เอาหลุดมือก็มีครับผม <laughs> ระทึกอีกแล้วครับระทึกอีกแล้ว
บ่เลี้ยว
มือคนละเกตตะยัน
หาได้อีกแล้วบ่ข้างนี้ อุ้ยอันนี้ได้ปลาคอครับผมนี่
อยู่นี่เลยแต่ว่ามันออกมันอยู่ข้างตีนแหเด้ นั่นหรอ
<laughs> ได้แล้วครับผมปุ่นพี่น้องของรุ่นทั้งหมุนครับผม
นึกว่า
เครียดเมียแห้งแค่ พอไงคือเมียแต่ครับ จุกเลยบ่เอามุดแล้วครับผม รุ่นรุ่นรุ่นใส่ ใส่ รอพี่น้องรอ ปูด โชว์
ตัวนั้นบ่
โชว์ครับผม
ตัวนั้นบ่ สองเกือบสองโลเลย
ปึ๊บปุ้ยเป็นไงครับผมพี่น้องเป็นไงครับผม เออเอามาใส่มาใส่ อุ้ยเป็ดพระเอกแท่นพ่อใหญ่งูเหลือมได้เลยครับผมมือนี้ มีโตแท้แล้วนะเจ้าอยู่ใส่ไปอยู่ใส่แล้วอยู่ใส่เราไปเห็นหยังอยู่ใส่ล่ะ เห็นงานบ่ มาเด้อพ่อใหญ่งูเหลือมมาเด้อเจ้า มีเจ้าที่มีตัวแทนเจ้าเด้อจะบอกให้มือนี้
บ่ยังอีกอยู่ในป่าตัวนึง
บูยังอีกกันเพิ่นว่าพี่น้องติดตามครับผม
แม่มึง
ไปเรื่อยๆครับติดตามไปเรื่อยๆครับผม
อยู่เนี่ยตัวยังงาม
อยู่ไหนอ่ะ อยู่แห่นี่เห็นบ่ เอาเอาเอารุ่นพี่น้องรุ่น
ตัวนี้ต้องการมีบ่ พี่แก้ว
หายังพี่ไง
ตัวนี้ตั้งหาได้แม่นบ่ ตัวสู้ตัวนึง
<laughs> มาเป็นพ่อป่าครับผม พี่น้องอู้ทีมงานทั้งบุญก็อุ้ยไออุ้ยไออยู่ครับผม อืมเพิ่นไปเอาอยู่ใต้ต้นตาลว่าเขาไปทายไว้ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปยังเดี๋ยวเพิ่นก็สู้คือเก่าล่ะครับ นี่นี่นั่นนั่น รุ่นพี่น้องรุ่น
ปลาตองหายไป
โอ้ยบุญได้แล้วครับผมบุญโอ้พี่ นี่ กำลังเอาใส่ครับผมนี่นี่เอา เปิดมีผู้เปิดไฟว่านั่นงานเขาเลยนั่นน่ะ <laughs> ว่าแต่ได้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 อะ <laughs> เรียบร้อยครับผม เออไม่ใหญ่งูเหลี่ยมไม่ใหญ่งูเหลี่ยม <laughs> เดี๋ยวยังมีอยู่ครับอยู่ทางนี้เพิ่น มันกระโดดครับผมจับบ่ได้ครับติดตามพี่น้อง
ตุ้มลึกป่ะนี่ เห็นเนาะ
ปลาตะเพียนปลากระ
เป็นหรอมั้ง
ใส่หลัว
หยุดอยู่นี่แล้วฮะ จะโดนแล้ว
นี่ พวกนึงหันไปโดนแล้ววะ
บ่แม่นป่าหมายถึงอ่ะป่าอยู่นี่จะโดนแล้ว
หาได้หาไม่
เฮ้ยสมบัติตัวนึง
หนักเจ้าโพดแหก็
ปงปุ๊เลยเนาะ
ได้แล้วมั้ย ไม่ป่าน้อย แค่หยอก
ไปได้ไปยัง ปลาสลิด
เดี๋ยวบุรังสิไปเอาหมอน ผมก็ไปลงไม่ใช่ไหม เอาหมอน
ลักเอาลักเขาในเอาลักของนอกให้
ช่วงที่สองครับผมติดตามช่วงที่สองได้ไปแล้วนะครับ
เข้าได้เลย
บักไงเลยครับขึ้นมาโชว์ครับช่วงที่สอง อันนี้พ่ออีกตัวหนึ่งอยู่ครับผมนี่เพิ่นกำลังไล่อยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะติดตามว่า
แล้วต้องขึ้นบ่ นี่บ่
มันจะเป็นยังไงครับผม สิหมานบ่ครับ
มันกระยามันลวงไม่มันต้อง
น้องๆตัวมังหันเราเพิ่นว่า รุ่น ระทึก เอาไปจีได้เป็นคนเป็นพระเอกครับผมได้จับมัน <laughs> ขึ้นหัวตะบยังงูเหลี่ยมเลย
เห็นเนาะ
น่าจะได้ว่าเครื่องโล่
ยังสุด ตา ตามแล้ว สุด สุดละเสย สุดละเสย แต่บอกหอยสิจับมันอันนี้ ลักลัก สองไปได้เลยบ่ ไม่เห็นว่ะ
<laughs>
คอบ่นี่ จะประตาน ประตานกับ พอ
ต่อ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 คือกัน ปะตองมีมิตรประตาน คิดได้ยังไง
เซลมัน
สู้อยู่บ่
ไปมือในยอดปั๊บปั๊บ
สู้อยู่บ่ อยู่นี่แหละสู้มันก็อยู่นี่แหละ
วันจะพร้อมไป ผมสู้มาได้ลิ้วใส่รถ ไปจับปลาจักเถื่อ
นี่นี่ผม จับเอาเลยวะ
จับเอาแล้วบ่ ห่วย เอาแหมาขวบย่างดีไปจับเอาทั้งนองแหเดียวนี่โอ้ยเฮ็ดไปเนาะ เอิ้นเพิ่นเอาแหมาย่างดีเดียวนี่
ไม่ใช่เลย
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ นี่ครับผมมีน้องน้องเพิ่นได้ครับผม ไปแล้วไปแล้ว นี่
ไปดีเลย
เพื่อนเพิ่นเอาแหมาคุ้มครับผมแต่ว่าจับเอาอยู่นอกแหเฉยเลย โอ้ เอาเอาครับบุญพ่อครับผมพี่น้อง พ่ออยู่นอกแหมันเด้เอารุ่นรุ่นครับผม รุ่นอีกรุ่นอีก
ออกแล้วไปอยู่แล้ว
แน่ มันมันออกไปอยู่ตัวพุ่นแล้วบ่
ใช่แล้ว เนี่ยหายในเจ้าเลย แหนั่น
ลังซอยกันหาครับผมเพิ่นว่าพ่ออยู่ครับ ติดตามครับผมติดตาม
ออกเลย
อ้าว ทางหุ่นออกแหอีกแล้วครับ
ออกแล้ว
ออกไปทางหุ่นแล้วไล่ก็ขึ้นไป
ออกแล้ว
ออกอีกแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะไล่ไปทั้งพุ่นบานนี่
เป็นแขนนี่นะ
ทำแขนนี่แหละแขนผู้ใหญ่แขนหนึ่งหน่อย
เหยียบบ่ทัน มันดุดไหวเลยเนี่ย
<laughs>
มันปวดปาดมันโลมันเหยียบมาถึงนึงแกน
กำลังที่เมียนตีนมันจิบมันเลยสวนออกมา
มันมาหอดพี่ละบ่
ป้าดพี่น้องครับผมอยู่ดีๆไปจกเอาเสือเลยครับ โอ้ยครับผมเบิ่งเอาเบิ่งเอาจกเอาอีกแล้ว
สู้เจ้าพี่จะมาหอดพี่ไว้แค่
เอิ้นผู้ใหญ่ไอ้เอิ้นผู้ใหญ่เอาแหมาเอาแหมันย่างไปกว้านไปจกเอาเสือเลยวันนี้แม่ ผมก็โอ้ยก็ว่ามันสิเข้าไปไล่ซอยเพิ่นไปจับเอาป่าเสือเลย
คือที่นี่ไปไว้ปั่น
ว้า ผู้ใหญ่เอ้ยเจะถึกตัวแล้ว
นั่นนะท่านนั่นเอง
<laughs> ตัวไอ้ผู้ใหญ่สองคนนี่เพิ่นลากแหเข้ามาครับ สั่งเห็นเนาะ บาปเด้อบาปเด้อ ตัวผู้ถอบาปเด้อมามามาพี่มาลากไม่พี่พ่อใหญ่เพิ่นว่า พ่อใหญ่ลากเพิ่นหอดอยู่ กำลังสิลากหอดครับจกปากมาอ่างเสยเลยวันนี้แม่ สั่งเห็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ โอ้
ก็สร้างสื่ออยู่หาง
เฮ็ดบาปกันปวดมาปวด กับพ่อกระเทือนจะสิเอิ้นมาให้หยังเนาะ นี่เอาอีกแล้ว ว้าย อะไรเฮ็ดบาปผู้เฒ่าข้างนอกนี่หมอนี่บ่แม่นแน่เลยเด้อนี่มือรุ่นใหญ่ให้มานำเด้อนี่ เว้ย ห่วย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 บ่ได้ใส่แหเลยครับ ห่วย โอ้เฮ็ดบาปผู้เฒ่าอีกแล้วครับผม
ได้คือกันได้อยู่เทิงแห
ฮะ เอาได้คือกันครับนี่ก็ได้ผู้เฒ่าบ่ยอมแพ้อีกแล้วครับผม แต่ว่าตัวน้อยของเขา กำหุ่ม โอ้ได้ลูกมันครับผมเอาไว้ได้ลูกก็ดีก็บ่ได้ครับผม โอ้พี่น้องครับผม ช่วงสองล็อกที่สองนี่ก็เขาท้ายกันครับผมบานนี้ บานนี้เป็นปลาคอครับผม เออ เพราะว่าช่วงแรกเขาได้ปลาตะปลาอีเก้งครับผมปลากระมัง ช่วงสองนี่โอ้ ปราบพ่อใหญ่งูเหลี่ยมได้เสยเลยครับ <laughs> พ่อใหญ่งูเหลี่ยมเอ้ย เห็นพระเอกแค้นเพิ่นได้เสยเลยครับมือนี้ก็ได้
ปลาปลานั่นบ่มีเนาะปลาไอ้ที่จังปลาตะเพียนนะ
เอาของอ่อยวังไผวังมันยังว่าบ้านไผบ้านมันมากได้ตีกันเนาะ มากก็ยกพวกไล่หูกับขึ้นไปนะ เออตั้งบุญปากกระมั่งตั้งนี่ปลาคอ ไปหากันบ่ได้ครับผม เออเอาละครับผมมีบุยบุยขึ้นครับพี่น้อง รุ่นรุ่น
เอาวันไม่อยู่
ครับผมพี่น้อง อีกบุโดนเขาจีได้หูว่า พูดพูดโซ่เป็นไงครับผมพี่น้อง อีกบุโดนเขาจีได้หูว่าล็อกที่สองนี่มันมีแต่ปลาคอครับผมจีได้หูว่ามันได้ซ้ำกันครับล็อกแรกบ่ครับผม สิบกิโลขึ้นกันละไป เอาพี่น้องครับผม มวนมวนครับ มันมันช่วงสองมันที่กันครับผม พอแต่มันได้เห็นบ่
เรา จะไม่แห่อยู่บ่ นี่ไปบุกี้ไปอย่างงี้อย่างงี้ลัก
อึ๊บนี่บ่ใหญ่จังไดพี่น้องบ่ใหญ่จังไดพุ่นน่ะ บิงไดครับผมพี่น้องบิงได
นี่คือไป
เออหมูมีผิดหวังครับทีมงานผู้ใหญ่เรียมครับผม
บ่
ไปไปอีกแล้วครับเอาเก็บไว้
ทีมงานผมมีอยู่สองชุดเด้อ
เออ
อันนี้ชุดเล็ก
พี่น้อง ไปยังไปยัง ปลาตอง โมเมนต์ปลาตาลนะ <laughs> นี่ คือว่าขาบด่างแล้วเมื่อกี้นี่
ปากมันหน่อยมันคาบด่างหมด
<laughs> เออพี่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 ข้างหลังมีเขาจะเอาเราหุ่น
ปลาข้าวขึ้นบ่ข้าว
<laughs> โอ้ยตัวน้อยๆโมเมน <laughs> มันตัวใหญ่กว่านั้นตัวใหญ่กว่านั้นบางเนื้อน่ะ
ธรรมดาตัวนี้มันบ่ได้
นะ
ปลาแห่งดิน
เดี๋ยวเห็นหอยปลาไป
มันมาทำไม
โอ้ ลุ่มเลยวะลุ่มเลยครับผมพี่น้อง แหนี่ลุ่มเลยครับว่าพ่อป่าครับผมจักไผเป็นไผมันไผจีนเป็นไผเอกแหนี่เอา ไผ เมื่ออาชีพไปได้เด้อน่ะเพื่อนฮอนวีซ่าไปได้เด้อนั่น เออ <laughs> ปลากระเป๋าเนาะ โอ้ยตัวนี้นะ โอ้ยกัด กัดจีว่าตัวนี้ลุมไปจับกัดจีว่าตัวนี้กัดโอ้ย
กันตัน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 
พี่น้องครับผม ผมหาทางหมุนไม่ใกล้ครับโอ้ยหกขักหกแหน่มันที่ทายได้ ให้ผู้ใดได้ โอ้พี่น้องครับผมนี่นี่นี่ได้อีหลีครับผม บุ้ยเบิ่ง พี่น้อง พี่น้องจะเห็นว่าอยู่กับช่างนะครับผม นี่เขาจะได้เทียบกันว่า อ่า ช่วงแรกกับช่วงสอง ช่วงไหนที่ได้ หลายกว่ากันครับอุ้ยเห็ดยกยกครับผมยี่สิบกิโล เห็นไหม อุ้ยพี่น้องครับผม
ปลาคอล้วน
ปลาคอล้วนๆครับมองนี่ อุ้ย เอาเอาพี่น้องเอา มันครับผมรุ่นที่อันที่สองนี่ก็มันเกินครับผม เออปลาคอครับปลาคอมันหกครับพี่น้องมองนี่อยู่ว่าไรครับย่าน <laughs> ถอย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 
อาสาครับจิตอาสา เลือกก็เลือกปลาขาวออกเอาไปก็เลือกปลา
เอาพี่น้องครับผม พี่น้องครับผมพ่อละครับ นี่เบิ่งผลงานช่วงที่สองครับผมนี่บ่แพ้กันครับบ่แพ้กัน เออเบิ่งเอาครับนี่อุ้ยเอาติดตามครับผมบักใหญ่ๆอยู่ในหันละครับผม อุ้ยสองกิโลจากกิโลกิโลครึ่งได้ปะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่แพ้ช่วงแรกครับผมแต่ว่าป่าคนละอย่างพี่น้องเอา อันนี้คือช่วงที่สองครับผมติดตามไปเรื่อยจะมีช่วงสามครับผม เออเอา มาเนี่ยก็จีเก็บครับผม เก็บตะข่ายเก็บหยังเขาติดตามช่วงที่สามตัวครับนี่เงาๆเลยครับเป็นช่วงเป็นช่วงไป เออเอา นี่เพื่อเจียวไปเก็บก่อน เออ ติดตามครับ ไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวยังมีช่วงที่สาม หรือช่วงที่สี่ครับผม อ่าเอาเป็นตอนเป็นตอนไปได้พี่น้องติดตามไปเรื่อยครับผม มือนี้มือสุดท้ายครับผมเอาให้เบิดเลย <laughs> ติดตามครับผม
ไปรับไปรับเอาเงินอยู่อบตสามแวง
อืม
คาลือ